มองทุกอย่างให้เป็น Math Podcast วันนี้นะครับ เราจะมาคุยกันในเรื่องของความสวยงามของคณิตศาสตร์
ความสวยงามทางคณิตศาสตร์เลยคณิตศาสตร์
ใช่ครับ
หลายคนนึกว่ามันมีแต่คำนวณ
อ่าใช่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอย่างอื่นอีก มันมีความสวยงามของมันอยู่ ไม่ใช่แค่สมการอย่างเดียว ไม่ใช่แค่ตัวแปร
อืม
ไม่ใช่แค่ตัวเลข
อืม
แต่ว่ามันยังมีอย่างอื่นที่มันสวยงามอยู่ ซึ่งในทางคณิตศาสตร์เนี่ยเราจะมีค่าคงที่ค่าหนึ่งที่เราเรียกว่าอัตราส่วนทองคำ
อ๋อ เรื่องของอัตราส่วนทองคำ พี่ก็เคยได้ยินมาเหมือนกันนะครับ และพี่ก็เชื่อว่าน้องๆหลายคนก็น่าจะเคยได้ยินมาบ้างนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องนี้กันนะครับ อยากจะฝากถึงน้องๆทุกคนนะครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ และถ้าโดนใจ อย่าลืมแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ Edutainment ดีๆ จากเราด้วยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อเลยนะครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยพี่ก๊อฟใช้อะไรตัดสินครับว่าอะไรสวยอะไรไม่สวย
อืม มันก็พี่ว่ามันแล้วแต่เกณฑ์ของแต่ละคนนะเรื่องความสวยงามอะนะครับแต่ทีเนี้ยไอ้เรื่องทางคณิตศาสตร์เนี่ยมันจะมีเกณฑ์มาตรฐานไหมพี่ภูมิ
ครับ ใช่ คือถ้าเกิดในทางคณิตศาสตร์เนี่ยมันก็จะมีอยู่ค่าเป็นค่าคงที่ค่าหนึ่งที่บอกว่าไอ้เนี่ย perfect
ตกลงกันแล้วว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยเลขเนี้ยสวย
สวยอะไรอย่างเงี้ยครับอ่านี่แหละนี่แหละคือลงตัวนี่คือดีมากนี่คือสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ๋อนี่คืออัตราส่วนทองคำที่เราคุยกันในวันนี้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ ใช่ ถูกต้องครับ ค่านั้นน่ะคือ golden ratio ที่เราจะคุยกันนั่นแหละ
แล้วก็ไปเจออัตราส่วนนี้ได้ยังไงพี่ภูมิ
คือจริงๆแล้วมันเป็นอัตราส่วนที่มันไม่ได้เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นนะ
อือฮึ
มันเป็นสิ่งที่ธรรมชาติเขาสร้างขึ้นมา
อืมมันมีอยู่แล้ว
ใช่ มันมีอยู่แล้ว เราแค่ไปพบ
อืม
อืม แล้วเราเอามาใช้
โอ้โหต้องซูฮกคนพบ
แค่นั้นเอง เกิดจากความสังเกตหรือว่าชื่นชอบที่จะแบบทดลองโน่นนี่นั่นของของมนุษย์นี่แหละครับ
ครับ
ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่าเนี้ยมันมีมามากกว่า สองพัน ปีแล้ว
นั่นยุคกรีกกันเนี่ยนะ สองพันปีเนี่ย
ใช่ครับ ยุคของยูคลิดนั่นแหละ เทพเจ้าของเรา <laughs> ใช่ซึ่งยูคลิดเนี่ยเขาเด่นในเรื่องของเรขาคณิตใช่ไหมครับ ทีเนี้ยครับเขาก็ไปเจอตัวนี้ เจออัตราส่วนทองคำแต่ในตอนนั้นน่ะเขาไม่ได้เรียกว่า golden ratio ไม่ได้เรียกว่าอัตราส่วนทองคำเขาจะเรียกว่า extreme and mean ratio
ก็ไปเจอตัวนี้ในในธรรมชาติก่อนเนาะ ก็แปลว่าธรรมชาติมันต้องมีเยอะมากนะพี่ภูมิ
ใช่ครับพี่กอล์ฟครับตัวเนี้ยครับมันเป็นสิ่งที่เจออยู่โดยปกติทั่วไปในธรรมชาติ พวกดอกไม้ในพวกสัตว์ หรือว่าในในคนเนี่ยยังเจอเลยอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะคือไปลองวัดดูแล้วก็
ใช่แล้ว
มาหาอัตราส่วน แล้วก็จะเป็นเลข่นี้เลขนี้เลขนี้ตลอดเลย
ใช ซึ่งอัตราส่วนทองคำตัวนี้นะครับจริงๆอ่ะเวลาเขาคำนวณเนี่ยมันจะเกิดจากการที่แบบว่าเรามีความยาวอยู่สองอันนะอันนึงยาวกว่าอันนึงสั้นกว่านะครับเราเอาเนี่ยยาวกับสั้นมาบวกกันแล้วหารด้วยยาว
อืม
แล้วเท่ากับยาวเนี่ยหารด้วยสั้น
อืม แล้วก็แก้สมการนี้ออกมา
ถูกต้องแล้วมันเท่ากับค่าคงที่ค่าหนึ่งนะครับก็คือ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด โดยประมาณที่เราเห็นกันบ่อยๆเลยก็อย่างเช่นก้นหอย
อืม
ใช่อย่างเงี้ยอันนี้เราจะเห็นชัดเขาเรียกว่า golden spiral ก็ได้นะเออมันก็จะเป็นขดหอยเป็นก้นหอยอยู่หรือในพวกพายุ
อืม ที่เป็นวงเหมือนกัน คือเรายิ่งเห็นที่มายิ่งทึ่ง ว่าพอวัดแล้วแบบโอ้โหได้ความยาวมาหารอัตราส่วนได้เป็นแบบนี้เป๊ะๆเลย
ใช่ ครับ
ทั้งที่แบบมันก็อยู่ในธรรมชาติของเราอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
มีตั้งแต่ในร่างกายของเราเลยเนาะ
ถูกต้องครับ
เช่นเคยมีคนบอกว่าเอาความสูงของเรา
ครับ
มาหารด้วย ระยะที่วัดจากสะดือเราลงไปถึงเท้าอะจับหารปุ๊บจะได้อัตราส่วนตัวนี้เป๊ะเลย น้องหลายคนดูอยู่เริ่มจะไปวัดความสูงตัวเองละใครที่อยู่บ้านจะลองวัดดูก็ได้นะครับว่าเลขตัวนี้ใช่อัตราส่วนทองคำไหมนะครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอัตราส่วนทองคำเนี่ยต้องบอกพี่ก๊อฟก่อนว่ามันก็ไม่ได้แบบเป๊ะๆว่า หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด นะ จริงๆแล้วอ่ะอัตราส่วนทองคำมันเป็นจำนวนอัตตคยะ คือไม่สามารถเขียนอยู่ในรูปของจำนวนเต็มหารกันโดยที่ส่วนไม่เป็นศูนย์ได้
ครับ
อ่ามันเป็นทศนิยมไม่ซ้ำดังนั้นเนี่ยค่าของมันเนี่ยจริงๆแล้วนะครับตัวแทนที่เขาจะใช้เนี่ยเขาจะใช้สัญลักษณ์ก็คือ phi หรือ phi ก็ได้ พี เอช ไอ ซึ่ง phi ตัวนี้หรืออัตราส่วนทองคำของเราเนี่ยมันจะมีค่าอยู่ที่หนึ่งบวกกับ root ห้าและทั้งหมดเนี่ยหารด้วยสอง
อืมหนึ่งบวกรูทห้าส่วนสองโอ้โห
ใช่ พอค่าตัวนี้มันเป็นค่าที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ
อ่าฮะ
ธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นมาแล้ว ธรรมชาติบอกว่าอันนี้เป็นค่าที่เจอได้บ่อยๆ พบเจอได้โดยธรรมชาติ ดังนั้นเนี่ยคนก็เลยเอาตัวนี้เอามาใช้ต่อนั่นเองครับพี่ครับ
อืมอ๋อเหมือนกับว่าธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นมาแล้วคนไปค้นพบว่าอุ้ยมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้และก็เชื่อว่ามันคือความ perfect
ใช่ครับ
อ่าทีนี้พอคนเห็นแล้วมัน perfect คนก็เริ่มสร้างเองได้เหมือนกันอ่าในเมื่อธรรมชาติสร้างได้ไอ้ฉันเป็นมนุษย์ฉันก็สร้างได้สิ
ใช่ ก็เลยจะได้เจอพวกแบบอัตราส่วนตัวเนี้ยอยู่ในการออกแบบวิหาร วิหารพาร์เทนอน หรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเคยได้ยินชื่อเคยได้ยินชื่อ
หรือแม้กระทั่งในงานศิลปะพี่ก๊อฟของดาวินชี
โมนาลิซาเหรอ
ภาพโมนาลิซาอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
หรือว่าในปัจจุบันเนี่ยก็หยิบเอามาใช้ในการออกแบบทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นโลโก้อ่าพวกโลโก้เนี่ยเจอบ่อยมากตัวเนี้ย
ทุกคนก็น่าจะพยายามดีไซน์ให้มันได้อัตราส่วนตัวนี้
ใช่ครับอืมพวกแบบว่าโลโก้ Google โลโก้ Apple อย่างเงี้ย
โอ้ big name ทั้งนั้นเลยเนี่ย
ใช่ครับ หรือว่าหลายๆคนเอามาใช้พวกเล่นเทรดหุ้น
อ๋อเทรดหุ้นเคยได้ยินกราฟฟีโบอ่า
อ่านอกจากที่แบบเราจะเจอจากธรรมชาติ แล้วก็เจอจากสิ่งที่เราสร้างขึ้นแหละ
อืม
ในวิชาคณิตศาสตร์เราก็เจอ
หลอกหลอนเราในข้อสอบแน่เลยพี่ภูมิ
แน่นอนครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเจอมาบ้างแล้วอ่าถ้าเกิดว่าน้องเป็นเด็กม.ต้นเนี่ย น้องอาจจะเคยเจอผ่านในเรื่องของพหุนามมาแล้ว
อืม
ในเรื่องพหุนามเนี่ยมันจะมีเรื่องนึงที่เราต้องทำให้ได้เลยก็คือการแยกตัวประกอบพหุนามหรือแก้หาคำตอบพหุนามออกมาให้ได้
อ่าใช่ อ๋อวิชาบังคับเลยมาเป็นสมการแยก factor สรุปค่า x อ่าที่เราเรียนมา
ใช่ครับ มันจะมีพหุนามอยู่ตัวหนึ่งที่น้องอาจจะเคยเจอเช่น x กำลังสองลบ x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์
x กำลังสองลบ x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์แยก factor ไม่ออกนะ
ใช่ ตัวนี้เราแยก factor ไม่ออกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้สูตร
อ่าลบ b บวกลบ square root
square root b กำลังสองลบสี่ เอ ซี หารยาวด้วย สอง เอ
อ่า
อ่าในการแก้ออกมา
แทนค่าตึ๊ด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 ได้ x เท่ากับหนึ่งบวก root ห้าส่วนสองกับหนึ่งลบ root ห้าส่วนสอง
ใช่ครับพี่กอล์ฟครับ ซึ่งตัวแรกอะที่พี่กอล์ฟพูดมา อันเนี้ยคุ้นๆไหมครับว่ามันคืออะไรเนี่ยหนึ่งบวก root ห้าส่วนสอง
เอ้ยคือที่ภูมิบอกเมื่อกี้
ใช่แล้ว
อ๋อมันคือมันคือตัวค่าฟรีพอดี
ใช่ครับ มันคืออัตราส่วนทองคำนั่นก็หมายความว่าฟรีของเราเนี่ย
อ๋อ
มันก็จะเป็นรากคำตอบหนึ่งรากหนึ่งของพหุนามตัวนี้นั่นเอง
อืมโอ้โฮเออมันไปอยู่ในข้อสอบได้จริงๆแฮะ
อืม หรือว่าแม้กระทั่งในข้อสอบพวกแบบเป็นข้อสอบสอบเข้าม สี่ เขาจะพูดถึงในเรื่องของลำดับฟิโบนัชชี
อ๋อใครที่จะสอบเข้าม สี่โรงเรียนใหญ่ๆเนี่ยมาแน่
พวกข้อสอบเก่าๆอ่ะอาจจะเคยได้เห็นแน่หรือแม้กระทั่งนะครับ
อะฮะ
พวกสอวน
อา
อ่าถ้าเป็นข้อสอบเก่าอ่ะจะมีมีอยู่บ้าง
ไอ้ที่ลำดับหนึ่ง
ครับ
หนึ่ง สอง
สอง
สาม
สามห้า
อ่า
แปด ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย จริงๆแล้วเนี่ย ฟิโบนัชชีเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าเป็นลำดับที่เกิดจากการที่เราเอาสองตัวข้างหน้าเอามาบวกกันแล้วเกิดเป็นตัวถัดไป
อ่า ใช่
เอาจริงๆอ่ะมันมีความสัมพันธ์เนี่ยกับอัตราส่วนทองคำด้วย
ครับ
ฟิโบนัชชีเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเยอะๆเลยเนี่ยแล้วเราจับเอาขวาตั้งซ้ายหารเอาขวามาตั้งก่อนแล้วหารด้วยตัวซ้ายเนี่ยสิ่งที่เราจะพบเลยก็คือว่าค่าของมันเนี่ยยิ่งเยอะเท่าไหร่เนี่ยยิ่งตัวไกลๆเนี่ยครับมันจะยิ่งมีค่าเข้าใกล้กับค่าค่าฟีของเราหรืออัตราส่วนทองคำของเรานั่นเอง
ก็คือนำพจน์ที่ติดกันน่ะเอาตัวขวาหารด้วยตัวซ้าย
ใช่
ขวาหารด้วยตัวซ้ายไล่ไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช่ครับค่ามันจะค่อยๆเข้าใกล้ไอ้หนึ่งจุดหกหนึ่งแปดของเรานั่นเองครับพี่กอล์ฟ
น้องๆที่ดูอยู่จะลองไปตั้งหารดูก็ได้นะครับ
อ่าอันนี้ลองดูได้ไอ้ลำดับฟีโบเนี่ยไหนๆก็พูดถึงลำดับฟีโบแล้วเนาะลำดับฟีโบเนี่ยก็ยังมีออกในข้อสอบปีล่าสุดที่ผ่านมาด้วยนะครับพี่กอล์ฟ
ใช่ใช่ใช่น้องๆพูดกันเลยเรื่อง ที แกต สอง
ครับ
นะครับใช้แนวคิดของฟีโบมาใช้เลยนะครับเป๊ะๆเลย
ถูกต้องครับ อะไรที่เราเรียนไปอะอะไรที่พูดไปแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่แบบว่าเป็นเกร็ดความรู้คณิตศาสตร์ง่ายๆแล้วก็ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้จริงๆแล้วมันใช้ประโยชน์ได้นะครับ
เพราะจริงๆเหมือนที่เขาบอกว่าคณิตศาสตร์จริงมันก็อยู่ทุกหนทุกแห่งรอบๆตัวเรานี่แหละการสังเกตการคำนวณการออกแบบการดีไซน์รวมถึงแม้กระทั่งในร่างกายเราด้วยเนาะจริงมันเกี่ยวกับคณิตศาสตร์กับทั้งหมดเลยได้เรียนรู้อีกหนึ่งเรื่องแล้วคือเรื่องของอัตราส่วนทองคำผมไม่น่าเชื่อว่าเป็นสิ่งที่แบบนักคณิตศาสตร์เราค้นพบมาตั้งเป็นพันๆปีมาแล้วอะแล้วก็ยังถูกประยุกต์ใช้มาจนถึง
ครับ อ่า อ่า
สองพัน กว่าปีถัดมาในปัจจุบันน่ะก็ยังมีการเอาไปประยุกต์เอาไปออกแบบเอาไปทำนู่นนี่นั่นได้อีก
ใช่ครับ ครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะศึกษาเพิ่มเติมนะครับพี่ก็มีหนังสือแนะนำนะอันนี้เป็นหนังสือที่พี่เคยอ่านนะครับก็คือ The Golden Ratio นะครับ The Story of Phi The World's Most Astonishing Number ตัวเนี้ยน้องสามารถไปเสิร์ชดูได้
เผื่อใครอยากจะรู้แบบดีเทลลึกๆแบบละเอียดละเอียด
งั้นสุดท้ายนี้เราไป
ร้านหนังสือ
<laughs> นึกว่าจะไปหาความสวยงาม
เราจะไปคลินิกเพื่อทำใบหน้าของเราให้เป็นอัตราส่วนทองคำ